ดังนั้นเนี่ยถ้ามึงจะไปแก้กฎหมายว่าเอ่ออย่างกรณีของนักการเมืองหรืออะไรเนี่ยมึงไปแก้กฎหมายตัวนี้ด้วยดีไหม นะคะไปแก้กฎหมายตัวนี้ได้เลยว่าไอ้พวกที่มันทำแบบเนี้ยคือคดีฉ้อโกงประชาชนอย่าให้มันมีวันหมดอายุ นะถ้ามึงไม่ตายซะก่อนนะมึงเจอตัวมึงเมื่อไหร่ก็คือลากเข้าคุกได้เลยดูซิแม่งจะมีใครกล้าที่จะมาฉ้อโกงประชาชนอีก แล้วดิฉันเชื่อนะคะว่าดาราทั้งหลายที่เข้าไปร่วมกันเนี่ย หลายคนเนี่ยนะมีหรือไม่รู้ นะฮะไม่ได้โง่ขนาดนั้น แต่ที่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เพราะรู้ว่าแบ็คข้างหลัง นะฮะหรือคนที่อยู่เบื้องหลังที่มันเรียกกันว่าเทวดาเนี่ยนะฮะดิฉันบอกว่าเลิกเรียกเทวดาได้แล้ว นะถ้าทำชั่วขนาดนี้มันจะเป็นเทวดาไปได้ยังไง ก็เพราะว่าดาราพวกนี้มันรู้ไงคะว่า นะเบื้องหลังหรือคนที่เป็น ผนังทองแดงนะคะกำแพงเหล็กให้กับไอ้พวกกลุ่มอ ของบริษัทพวกเนี้ยไอ้กลุ่มไม่รู้จะเรียกมันอะไรดีเนี่ย มันคือใหญ่ไงฮะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าตัวเองรอดตัวเองยังไงก็ไม่โดนหรอกต่อให้โดนเนี่ยก็มีเห็นไหมมีเทวดาคุ้มครองคุ้มหัวอยู่ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ตอนที่กลับมาเนี่ยนะเป็นข่าว นะคะก็คือแบบมั่นหน้ามั่นโหนกบ้างทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย มึงเนี่ยนะคะยังไม่ได้ชดใช้ความผิดแต่มึงหนีคดีแล้วคดีมันหมดอายุความ ดิฉันจะบอกนะคะบอกว่าพวกคนเร็วๆพวกเนี้ย นะคะบอกว่าตัวเองหลังจากที่ตัวเองหนีคดีจนหมดอายุความแล้วก็กลับมาชุบตัวเป็นคนดีมีพ่อทักษิณของกูนี่แหละค่ะคดีไม่เคยแม่งจะหมดอายุความนะพอจะหมดอายุความเนี่ยนะก็ยึดอำนาจมาแล้วก็ มาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ให้คดีที่เกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะไม่มีวันหมดอายุต่อให้มึงตายแล้วไปเกิดอีกกี่ชาติมึงระลึกชาติได้คือมึงก็จะต้องรับความผิดอยู่อย่างนั้นมีกฎหมายที่ไหนเป็นแบบนี้คะ อ่ะคุณผ่องศรีบอกว่าทัน เอกยุทธ์ตอนนั้นเนี่ยนะคะมาถึงก็มาประกาศเลยค่ะ บอกว่าหอบเงินมาพันกว่าล้านจะมาล้มทักษิณให้ได้ หลังจากเป็นข่าวอย่างนี้มาไม่นานนะคะก็เกิดการชุมนุมประท้วงเกิดการชุมนุมนะคะต่อต้านทักษิณ หาว่าทุจริตคอร์รัปชันขี้โกงอะไรนู่นนี่นั่นมีประเด็นทั้งวัดพระคือเล่นใหญ่มากเพราะว่าถ้าเอาแค่ประเด็นเดียวจะเอาทักษิณไม่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดิฉันก็บอกว่าไม้ตายของคนพวกนี้ก็คือล้มเจ้า พอมาถึงเรื่องล้มเจ้าเสร็จปุ๊บทักษิณก็ไปไม่รอดค่ะ นี่คือประเด็นที่ฉันกำลังจะพูดว่าแม้กระทั่งจนวันนี้ทักษิณเนี่ยนะคะถูกรัฐประหาร ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศสิบเจ็ดปี กลับมาก็ยังคงโดนฟ้องหนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหมคะ คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะคะมึงจะทำชั่วทำเลวอย่างนี้ก็แล้วแต่มึงหนีให้ได้เหอะ มึงหนีไปเดี๋ยวหมดอายุความมึงก็กลับมาเฉิดฉายกลายเป็นคนดีมีชาติมีตระกูลขึ้นมาทันที แล้วยิ่งถ้าหนีไปแล้วกลับมานะคะพร้อมกับหอบเงินเนี่ยนะเป็นพันๆล้านก็มีคนพร้อมจะไปสวามิภักดิ์มึงอยากใช้อะไรมึงอยากให้กูทำอะไรมึงบอกมาเลย นะคะนี่คือลักษณะที่มันคล้ายกันนะคะดิฉันบอกว่า เงินเป็นพันๆล้านเนี่ยก็ไม่ใช่เงินที่ มันทำมาหากินสุจริตค่ะเงินโกงแชร์เข้าไป นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามึงจะไปแก้กฎหมายว่าเอ่ออย่างกรณีของนักการเมืองหรืออะไรเนี่ยมึงไปแก้กฎหมายตัวนี้ด้วยดีไหม นะคะไปแก้กฎหมายตัวนี้ได้เลยว่าไอ้พวกที่มันทำแบบเนี้ยคือคดีฉ้อโกงประชาชนอย่าให้มันมีวันหมดอายุ นะถ้ามึงไม่ตายซะก่อนนะมึงเจอตัวมึงเมื่อไหร่ก็คือลากเข้าคุกได้เลยดูซิแม่งจะมีใครกล้าที่จะมาฉ้อโกงประชาชนอีก แล้วดิฉันเชื่อนะคะว่าดาราทั้งหลายที่เข้าไปร่วมกันเนี่ย หลายคนเนี่ยนะมีหรือไม่รู้ นะฮะไม่ได้โง่ขนาดนั้น แต่ที่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เพราะรู้ว่าแบ็คข้างหลัง นะฮะหรือคนที่อยู่เบื้องหลังที่มันเรียกกันว่าเทวดาเนี่ยนะฮะดิฉันบอกว่าเลิกเรียกเทวดาได้แล้ว นะถ้าทำชั่วขนาดนี้มันจะเป็นเทวดาไปได้ยังไง ก็เพราะว่าดาราพวกนี้มันรู้ไงคะว่า นะเบื้องหลังหรือคนที่เป็น ผนังทองแดงนะคะกำแพงเหล็กให้กับไอ้พวกกลุ่มอ ของบริษัทพวกเนี้ยไอ้กลุ่มไม่รู้จะเรียกมันอะไรดีเนี่ย มันคือใหญ่ไงฮะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าตัวเองรอดตัวเองยังไงก็ไม่โดนหรอกต่อให้โดนเนี่ยก็มีเห็นไหมมีเทวดาคุ้มครองคุ้มหัวอยู่ นะ และดิฉันบอกว่าวันนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไอ้พวกนี้เชื่อสิเชื่อไหมฮะว่า มันไม่โดนหรอก จริงๆเรื่องนี้มีการร้องเรียนกันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งปีหกห้าก็อีกรอบหนึ่ง นะคะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เข้าไปดูแลหรือไปเรียกมาสอบปากคำหรืออะไรมันอาจจะไม่มีผู้ที่เสียหายเยอะมากขนาดนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยนะคะพอได้เงินที่ไม่บริสุทธิ์มา ก็จำเป็นนะคะที่จะต้องหาอะไรมาคุ้มกะลาหัว เงินที่ไปดูดไปอะไรมานะคะจากความเชื่อถือจากความศรัทธาที่เขามีต่อพวกมันเนี่ย นะคะ มันก็ต้องไปจ่าย และจะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้จ่ายแค่ครั้งสองครั้งคือมึงจะต้องจ่ายตลอด มันเสมือนหนึ่งที่ฉันบอกว่าถ้าจะบอกว่าคนเหล่านี้นะคะ เป็นคนที่ผิด มันผิดอยู่แล้วค่ะแต่ไอ้พวกที่ผิดกว่าก็คือ นะพวกที่ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แล้วยังไปรับผลประโยชน์ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งรับเงินเดือนแล้วก็ได้รับค่าตอบแทน จากภาษีประชาชน นะคะแต่ทำไมมึงยังไปปกป้องคนที่ทำร้ายประชาชนนี่กูงงมาก เราจะต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกตั้งเท่าไหร่ และทุกครั้งที่บ้านเมืองนะคะมันเกิดวิกฤตหรือเกิดเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของปากท้องขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแชร์อะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากการทำมาหากินที่ฝืดเคืองเศรษฐกิจไม่ดี เพราะฉะนั้นคนเนี่ยก็กลัวนะมีเงินนิดเงินหน่อยมีคนชวนลงทุนครั้งแรกที่ไปลงเขาก็นะคะให้คุณได้รับผลประโยชน์เพื่อให้คุณตายใจ แต่พอคุณถลำลึกเข้าไปเนี่ยนะคะเขาก็โกงอยู่ดี เห็นไหมคะว่าในทุกๆครั้งที่มันมีเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือจะมีเรื่องของการหลอกไปขายตรงอะไรพวกนี้มันล้วนเกิดมาจากการที่คนเนี่ยนะคะมันหมดหนทางที่จะทำมาหากินด้านอื่น นะคะ ก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดีหาเงินลำบาก นะอะไรที่จะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้นะเพื่อไว้เลี้ยงตัวไว้ยังชีพอะไรก็แล้วแต่เถอะเขาก็ทำทุกอย่าง แต่เผอิญเมื่อเขาเข้าไปทำแล้วแทนที่เขาจะได้รับผลประโยชน์กลับมามันกลับกลายเป็นว่าต้องไปลงทุนขายที่ขายรถ ไปยืมไปกู้ไปอะไรนู่นนี่นั่นบางคนก็ขายที่นาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไปลงทุนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะต้องมีอย่างนี้กี่ครั้งและฉันเชื่อว่าไม่จบแค่นี้หรอกค่ะเดี๋ยวก็จะมีอีกมันอยู่ที่ว่าจำนวนของคนเสียหายหรือคนที่เขาไปเข้าไปทำเนี่ยความเสียหายของเขาเยอะไหมนะคะดิฉันจำได้ว่าในช่วงของประมาณปีห้าสาม ห้าสี่เนี่ยนะธุรกิจขายตรงกรณีที่มาเป็นสมาชิกกันเนี่ยเฟื่องมากรุ่งเรืองมากๆเลย มีการตั้งตรงนี้เยอะแยะมากมายแต่ นะคะตอนนั้นเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาทำก็คือตาสีตาสาซึ่งก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินมากหลักแสนอะไรพวกนี้ แล้วก็มันมีสินค้านะคะแม้ว่าขายไม่ได้เออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเองก็กินอยู่แล้วขายไม่ได้ฉันก็กินเองมันก็เลยไม่มีไม่มันก็เลยไม่มีปัญหาเหมือนอย่างตอนนี้ นะคะเพราะนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าถ้าสมมตินะคะว่า เราจะต้องท่องคาถา คาถาที่เราจะต้องท่องเอาไว้เพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกถูกโกงนะคะก็คือไม่โลภอย่างเดียวค่ะ นะคะท่องเอาไว้ขึ้นใจเลยนะคะของถูกและดีนะคะไม่มีในโลกจริงๆหรอกค่ะ นะคะแล้วไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆประเภทที่ลงทุนหลักพันได้ได้ได้กำไรเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ได้เลยค่ะว่าแม่งหลอกลวงแค่นั้นเองค่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างที่ฉันบอกว่าเราต้องไม่ทะเยอทะยานอยู่กันคือแบบอย่าไปคิดว่าโอ้โหนะคะอยากจะต้องมีรถสปอร์ตอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปรอบโลกอยากจะใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องไปกังวลถึงเรื่องของรายได้เนี่ยอันนี้เป็นแรงจูงใจที่ทำให้หลายคนถลำ คนที่เป็นข้าราชการเกษียณนะคะได้เงินก้อนหนึ่งเนี่ยหวังตรงนี้ นะคะแต่จริงๆแล้วบำเหน็จบำนาญที่ได้หรือเงินก้อนหนึ่งที่ได้นะหลังเกษียณนั้นเนี่ยถ้ากินอยู่นะอย่างแบบ คือพูดง่ายๆว่าไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ อยู่ไปตามอัตภาพเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองไปได้จนตายค่ะ นะคะข้าราชการเกษียณเนี่ยประชาชนเลี้ยงจนตายค่ะ แม้กระทั่ง เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ ประชาชนก็ยังช่วยเรื่องของงานศพอะไร หมายถึงว่าเป็นภาษีประชาชนนั่นเอง อ่ะอ่ะ <laughs> ไม่เพาะเลยทำไมไม่บอกว่าแดงรับประทานส้ม <laughs> นะขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับ ที่สั่งชาสุภลักษณ์เข้ามาชาสุภลักษณ์มีคนถามดิฉันนะคะว่า สรรพคุณมียังไงนะคะก็คือคนที่มีอาการกรดไหลย้อนนะคะคือชาสุภลักษณ์เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ชาระบายนะคะเป็นชาที่ช่วยย่อยสลายไขมันนะคะก็คือเป็น สมุนไพรล้วนๆและเป็นออร์แกนิกไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นไม่มีสารกันเสียไม่ใส่สเตียรอยด์นะคะแล้วก็ไม่มีสารเร่งใดๆทั้งสิ้นนะคะสรรพคุณก็คือช่วยอาการของคนที่มีอาการกรดไหลย้อนคือบางทีกินอาหารเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบกินตั้งแต่เช้าเนี่ยฮะเย็นยังไม่หายอืดท้องเลยค่ะแน่นอยู่นั่นแหละค่ะแล้วก็ไม่ไม่อ่ามีลมมีอะไรอยู่ในกระเพาะก็ขับไม่ออกตัวนี้จะไปช่วยค่ะส่วนคนที่มีอาการ กรดไหลย้อนเนี่ยนะคะต้นเหตุของมันก็คืออาหารไม่ย่อย ตัวนี้จะไปช่วยย่อยนะพอร่างกายเนี่ยย่อยเสร็จมันก็จะนำไปสู่ ขั้นตอนของการขับถ่ายเพราะฉะนั้นคุณจะทั้งนะคะไม่เป็นกรดไหลย้อนนะคะหายจากอาการเลี่ยน นะในลักษณะของการที่ชอบกินอาหารที่มันมีมันเยอะๆหรือมีไขมันที่สะสมอยู่แล้วซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยนะคะเวลาที่ไขมันไปสะสมเนี่ย ถ้าเราไม่ไปขจัดหรือสลายเขาออกสุดท้ายเขาก็จะไปพอกอยู่ตามแขนตามขาจนกระทั่งไม่มีที่ให้พอกแล้วก็ไปพอกตับบ้างไปพอกอวัยวะนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นตัวชาสุภลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายไขมันนะคะที่เรากินเข้าไปพร้อมกับอาหารแล้วก็เข้าไปสลายไขมันที่มันเกาะกันอยู่ในตัวเราเนี่ยนะจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนเพราะว่าจะไปช่วยย่อย สำหรับมีคำถามกับกลับมาบอกว่ากินเมื่อไหร่ตอนไหนดีกินได้ทุกครั้งที่อยากกินค่ะ นะหนึ่งซองเนี่ยนะสามารถที่จะชงน้ำร้อนนะคะแช่ทิ้งห้านาทีแล้วดื่มถ้าจะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะได้ผลในทางระบายแล้วก็ช่วยสลายย่อยไขมันนะ ก็ดื่มก่อนนอนชาที่เหลือถุงชานี้ใส่น้ำร้อนแช่ทิ้งเอาไว้นะคะแล้วก็ใช้ดื่มได้ตามต้องการจนกว่ามันจะจืดค่ะ สำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อนหรืออาหารไม่ย่อยหรือรู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อนะคะมี อาการแน่นเนี่ยนะคะ ก็สามารถดื่มได้นะคะหลังอาหารทุกมื้อ ไม่มีอันตรายค่ะนะคะตอนนี้มีโปรอยู่ใครสนใจนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า สาม ค่ะ